สงสัยว่าเอ๊ะพี่มาหรือยังอ่ะทำไมหน้าจอมันอย่างนั้นอ่ะมันก็เป็นธรรมชาติค่ะคุณผู้ฟังบางทีการไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะอ้อมกับผีก็คล้ายๆกันแหละค่ะเมื่อกี้ไม่เห็นอ้อมไม่ได้แปลว่าอ้อมไม่มาผีคุณผู้ฟังยังไม่ได้เจอไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะคะคุณผู้ฟังอ่ะนะคะติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะไล่เพลงกันที่สำหรับใครที่ขอมาอ้อมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้อ้อมเปิดหน้าจอมาแล้วเจอคำว่าขอเพลงรองเท้าหายตอนถวายสังฆทานอ้อมก็ไม่รู้อะไรดลใจให้คุณผู้ฟังอยากได้เพลงนี้ไปรองเท้าหายจริงๆตามชื่อเพลงหรือเอานัยยะของมันอ่ะบอกด้วยนะคะคุณผู้ฟังมีคนทักมาว่าอืม เสียงแห้งเอาจริงๆตอนนี้กำลังสะกดจิตตัวเองอยู่นะคะว่า ฉันคงไม่ป่วย นี่สะกดจิตตัวเองนะเพราะบางครั้งเราก็อยู่ได้ด้วยการสะกดจิตแต่คุณผู้ฟังว่าเราเชื่อว่าเราจะแข็งแรงเราเชื่อว่าเราจะปลอดภัยเพราะบางทีอ่ะเวลาที่เราคิดว่า โอ้ฉันป่วยแล้วแน่เลยอ่ะโอ้ฉันป่วยแล้วแน่เลยโอ้ฉันป่วยแล้วแน่เลยและอีกพักหนึ่งมันก็ป่วยจริงแต่พอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปเรื่อยๆอ่ะแต่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเอาไปแพร่คนอื่นนะเฝ้าระวังอย่างดีแล้วพอกินน้ำกินยาหรือว่านอนหลับพักผ่อนเขาถึงจุดหนึ่งอ้าวมันก็หายไงเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในโหมดสะกดจิตตัวเองว่าฉันคงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ฉันรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวยังไงก็ไม่รู้เอ๊ะฉันยังไงวะแต่ฉันก็ไม่ได้มีน้ำมูกนะขอก่อน ฉันยังได้กลิ่นอยู่เพราะฉันก็เจริญอาหารมากอย่างถึงมากที่สุด ฉันยังดูทุกอย่างปกติฉันแค่แสบคอคุณผู้ฟังคะการที่เราแสบคอมันอนุมานว่ามันมีโรคอะไรได้บ้างมันมีหลายโรคเนาะบางทีเราอาจจะแค่ก็เจ็บคอหรือไวรัสนิดๆหน่อยๆใช่ไหมที่ลงคอป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เออ ถามว่าจริงๆแล้วกลัวไหมบอกเลยว่านิดหน่อย <laughs> แต่ก็เข้าใจว่าถ้าทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังเราก็รักษาตัวกันไปเพราะต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของหน้าฝนซึ่งมันสามารถระบาดเต็มไปได้หมดเราไม่ได้มีแค่โควิดนะคะสามปีที่ผ่านมาเราอาจจะหมกมุ่นอยู่กับเขาจริงๆจนแทบไม่รู้ว่าจะมีโรคอื่นแทรกไหมแต่จริงๆแล้วมันโรคอย่างอื่นมันไม่เคยหายไปจากเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกที่เราพยายามจะบอกคุณผู้ฟังกันอยู่ตลอดว่าคุณหมอเขาเตือนมานะแล้วปีนี้ อ๋อมันรู้สึกว่าจำนวนของการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยเฮ้ย มัน หมายถึงการติดต่อกันอะมันค่อนข้างเป็นตัวเลขที่เยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วเขาก็บอกว่าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่เนี่ยให้ไปฉีดโดยเฉพาะผู้ป่วยหกศูนย์แปดควรจะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุใดขึ้นคุณมีโอกาสติดเชื้อนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาเราไม่เคยบอกว่าเฮ้ยฉีดไปเลยเว้ยเราจะไม่เป็นอะไรไม่ไม่ไม่ วัคซีนไม่ใช่ตัวที่ฉีดแล้วไม่เป็นไรแค่ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาเท่านั้นเองเพราะว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยกันไว้ดีกว่าแก้นะคะอ่ะส่วนใครที่กำลังรู้สึกว่าช่วงนี้หนืดๆจังเลยอะค่ะติดตามข่าวการเมืองและเครียดคุณผู้ฟังก็อย่าไปติดตาม เอาจริงเพราะแต่อ้อมก็ต้องติดตาม เดี๋ยวจะค่อยๆสรุปให้ทีละนิด แบบไม่อยากให้เครียดค่ะ เพราะว่าถ้าเราเครียดกับการเมืองเราจะเบื่อการเมือง นั่นก็ข้อหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งพอเราเครียดแล้วเราไม่รู้ตัว เราอาจจะเอาไปลงอย่างอื่น แล้วมันทำให้สภาพจิตใจของเราในแต่ละวันมันแบบ อารมณ์ขึ้นง่าย ใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูจากเรื่องตรงเนี้ย เท่านั้นเอง ไม่อยากให้คุณเสียโอกาสเบิกบานใจในแต่ละวันไปมากไปกว่านี้ค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ